โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time-line นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมของ The Midnight Man Remaster กันนั่นเอง โอเค งั้นเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ โอเค กด New Game เลย เอ๊ะ ใช่วะ โอ้ อะไรเนี่ย CEO Work Present The Midnight Man Remaster โอเค สร้างโดยใครวะ Scene Toman อ่านถูกปะ โอ้โหเว็บอะไรขึ้นครบเลยนะ โอเค อุ๊ย มีเสียงมันปิดประตู อ้าว อะไรเนี่ย เวลาเที่ยงคืน เอ๊ะ เราจะอ๋อโอ้ หั่นแบบนี้แหละ หั่นเหมือนทะเลทับบี้สุดมันของเราเลยนะ โอเค อุ๊ย มีปุ่มวิ่งด้วยอ่ะ อุ๊ย โห กดวิ่งค้างได้นะ นี่กระจกเหรอ กระจกมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เอ๊ะ เดี๋ยวบ้านไม้ มีตู้ โห มืดมาก โอเค นี่ประตูนะ เดี๋ยว ตรงนี้ตันยัง โอเค ตันแล้ว โอเค เดี๋ยว อันนี้โต๊ะ อุ๊ย มันจะกระโดดได้ แต่ก็ไม่ได้ โอเค แต่เพื่อเปิดประตู อุ๊ย โห เดี๋ยว นี่ก้อนอะไรวะเนี่ย ว่าแต่หั่นยากพอสมควร โอเค อุ้ย ประตูเยอะ อ๋อ แล้วมันออกจากห้องนอน โอเค สำรวจทีละห้องเลย ถ้างั้น ไหนเอ่ย หุย อะไร เฮ้ย อะไรวะ แย่แล้ว มีคนวางระเบิดบ้านเรานะ เฮ้ย อะไร แย่แล้ว ผีร้าย เดี๋ยวเสียงมันผีร้ายเลย นี่ผีร้าย ไหน ผีร้ายอยู่ไหน แบบห้องนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ห้องนี้เปิด โอเค อาจจะ เอ้ย อะไรวะ อ๋อ ไม่ใช่ อ้าว ห้องนั้นเปิดไม่ได้เหรอ เปิดห้องนู้นแทน อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยว โอเค เฮ้ย มีผีร้ายหรือเปล่า ห้องทำงานเลย ให้กัน ชิบ โอเค รีโมท เฮ้ย มีเสียงคนมา เฮ้ย มันคว้างเทียนไปเลยนะ ถ้ามันเข้ามา เอ๊ะ ใครเขาไม่อยู่บ้านเรา ไหน เสียงใคร โอ้ เฮ้ย อะไรเอ่ย <laughs> ตกใจเลย บ๊ายบาย โอ้โห หมอนเขาจะคุขะเลยนะหมอน หุย อ้าว อ้าว ตาย เอ๊ะ ได้กัน ว่าแต่เราออกมาจากห้องแล้วก็โดนกินเลยนะ โอเค อ๋อ นี่คือห้องนอนของเรา Midnight Man ให้ตายดีโดนชายกลางดึกเล่นงานเขาแล้วนะ เมื่อกี้ เอ๊ะทางนี้ก็ไปได้ด้วยดูทางนี้ก่อน แล้วก่อนทำไมชั้นสองมันมีทุกอย่างเลยวะมีห้องน้ำมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวโหค่อนข้างหันยากเฮ้ยเปิดน้ำล้างมือนะ เปิดไปก่อน เฮ้ยไม่เอาอะ เสียง มันดังนะ เปิดได้ไหมเอ้ยนี่ไงลงไปชั้นล่างโอเคชั้นสองไม่เอาแล้วจะโดนชายกลางดึกเล่นงานนะ โอเคอ๋อติด เอ๊สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะบ้านนี้ เดี๋ยวก่อน คีย์ได้ไหมไม่ได้ เวลานี้เที่ยงคืนค้างเลยนะบอกว่าเราต้องอะไรวะเอาชีวิตรอดถึงกี่โมงเนี่ย เฮ้ยอ้าว อะไรวะ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเดินไปดูเลย เสียงมาจากข้างหน้า ตู้เย็นโดนค้นไปแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ยออกมาเดี๋ยว ก็รู้แล้วว่าเราสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรหยิบเคลี้ยงได้ หุ้ยโอ้โห ตกใจ โอเคเป้าหมายของเราคืออยู่ถึง 3:33นะ โอเคนั่นมันจะเป็นเป้าหมายของเรา โอเคงั้นเอาใหม่โอเคให้ตายสิ ป้าเอ้ยมันมืดเหลือเกินนะเดี๋ยว เหมือนข้างล่างจะมีทีวีเนี่ยวิ่งมาเทอร์โบเลยนะ เราจะมาเปิดทีวี แล้วเราจะขึ้น เราจะไปแอบห้องริมนะ เพื่อไม่ให้ชายเที่ยงคืนมาอันนี้ชายเที่ยงคืนวะชายกลางดึกชายเที่ยงคืนมาหาเรา ไปเราจะเข้าห้องนี้ เราจะปิดประตูห้อง เราจะเปิดทีวี โอเคเราจะแอบตรงนี้นะ คิดว่าชายเที่ยงคืนจะมาเล่นงานเราหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าให้ตายสิน่ากลัวจริงๆ หุยอะไรตกใจหุย เสียงมันมาแล้ว แย่ละอย่าพึ่งนะชายเที่ยงคืน แย่มากเลยจากที่ดูเหมือน มันจะเป็นพิธีกรรมมันเชิญชายเที่ยงคืนชายกลางดึกอะไรสักอย่างนะ แล้วก็เทียนเราดับได้ด้วยแต่ว่าดีนะมันยังไม่ดับ หุยตกใจอ๋อมันมีเพลงดนตรีขึ้นคือเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่ตายดิตกใจหมดถึงว่าอะไร ย่าไม่เอาไม่อยากนี้เสียงคนเดินเลย สวยละ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเงาอะไรอ่ะเดินผ่านข้างหน้าเลยเนาะ ไม่ตายสิเฮ้ยมันไม่เห็นได้ไงวะ ยืนนี่เทียอยู่นี่ โอเคดีแล้วนะที่มันไม่เห็น ตายสิชายกลางดึกนี่ หุยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ อ๋อมายืนจ้องเรา ไอ้บ้าเอ้ยก็ว่าอะไรมันเป็นครอบแดงวิอย่านะ จ้องหน้าเลยนะ ไอ้ชายกลางดึกนี่ เฮ้ยหรือว่ามันเดินอ้อมเตียงไม่เป็นไหม ตายเสียมายืนจ้องเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยมันวาร์ปหายได้ เฮ้ยอะไรวะ อยู่ๆก็หายไป เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะ อีก33 นาที คิดว่า ถ้าเกมไม่ลอกเรานะเราเอ้ยอ้าวชนะนี่ไง เรียบร้อยคนเกนะ คุณเอาชีวิตรอดได้ในคืนนี้ อ้าวแล้วไงต่อวะอ้าวจบอย่างนี้เหรอ อ้าว โอเค จบกันอย่างนี้เลยนะ โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ